งานงอกแล้วพี่น้องครับผม มาหา ผึ้งมิ้มนะครับผม <laughs> ไม่ได้ถือตะกร้ามานะครับผมนี่นะครับ สวยๆสองลังนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลาะดูตรงนี้กันต่อนะครับ นี่นะครับถ้าไม่ถือตะกร้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม หมานนะครับ ถ้าถือตะกร้ามาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม ในดงนี้น่ามีนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม โอ้โหรังผึ้งก็จะฉีกขาดนะครับ ไป ดูกัน รังกลมๆนี่นะครับผมมันคือ มันคืออะไรเอ่ยนะครับผมเพื่อนๆเอา รังต่อนะครับเพื่อนๆนี่อยู่ในนี้นะครับผม รังต่อรังต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหรังใหญ่ด้วยเพื่อนๆนี่นะครับผมรังเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆเนี่ย รังต่อหรือว่ารังแม่นอนเว้นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับผม อืมนี่ โอ้เป็นรังแม่นอนเว้นนะเพื่อนๆรังใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาโอกาสดีๆมาจัดการครับผมรังใหญ่นะฮะเท่ากระติกน้ำแข็ง สิบลิตรได้นะครับผม เออ โอเคครับไว้ก่อนนี่เราติดภาระตัวนี้นะครับผม โอ้ดวงลกไปหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆ ทางที่ดีเราหาเอา เอาสองลังนี้ไปใส่ตะกร้าก่อนนะครับผม แล้วเราค่อย มาเลาะดูใหม่นะครับเพื่อนๆกอไผ่นู่นข้างเห็นไกลๆนู่นก็เคยมีนะครับผม รถจอดอยู่นู่นนะครับ ตะกร้าของเราอยู่นี่นะครับผมเอาหลบแดดไว้นะครับเพื่อนๆ อากาศร้อนนิดนึงนะครับผม อากาศร้อนนะครับผม เพิ่งมาขึ้นนะคุณมดนะ นี่ครับเพื่อนๆสามลังสวยๆนะครับ นี่ลังที่สี่ห้าตามจริงเจอผึ้งมิ้มหลายลังนะครับผมแต่ว่า บางลังมันก็ยังน้ำยังไม่เต็มนะครับก็ไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ลังใหญ่จัมโบ้ครับเพื่อน ปีนี้นะครับผมเพื่อนเออ เพื่อนเพื่อน ที่สั่งน้ำผึ้งไว้นะครับผมรับรองว่า ได้ทุกคนนะครับผม เกสรสวยมากนะครับผม นี่นะครับเนี่ยเป็นเกสรข้าวโพดนะครับเพื่อนๆ นี่นะ สวยนะครับผม น้ำหวานนี่หอมกลุ่นเลยนะครับ โอเค รังมันเหมือนมันจะหักไหมนะ อย่าหักนะเพื่อนนะ ที่สำคัญอย่าหยดด้วย โอเค ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเรา ไปลุยกันต่อเลยนะครับ ไปดูไอ้ตรงกอไผ่ที่ผมว่าที่มันเคยมีนั้นมันจะมีหรือเปล่านะครับผมสำหรับกอไผ่พวกนี้ผมจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไป ไปไปดูกอไผ่นู่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาธูปไปหนึ่งดอกนะครับผม เผื่อมีนะครับถ้ามีก็ลองธูปดูเขาบอกว่า ธูปเนี่ยลมควันผึ้งจะได้ดีกว่าลมผึ้งมิ้มเนี่ยจะดีกว่านะครับผมไป ดูกันนะครับ ก็ไผ่นู่นนะครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ แต่มันก็เคยมีนะครับผม มีรอยจุดไฟเผาด้วยไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเพื่อนๆ เอา เจอแล้วนะครับผม เจอแล้วนะครับเพื่อนๆรังใหญ่ด้วยนะครับ เอาละได้ลอง ได้ลองธูปดูนะครับอืนี่นะครับผม เพื่อนๆรังใหญ่นะครับผมนั่นนะ จัมโบ้เลยนะครับเอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดการเลยนะครับ โอ้โห ยก กล้องขึ้นนะครับเต็มๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ ของดีนะครับผมเนี่ย ไอตัวปราบเซียนนะครับเนี่ย อันตรายมากนะครับเพื่อนๆถ้าเราเห็นในตัวเนี้ยควรหลีกเลี่ยงนะครับผม หมามุ้ยนะฮะหรือว่าจำแยเรานี่นะครับ คันนะครับผม โอเค ลุยเลยนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยนะครับผม ใช้ธูปลมควันผึ้งมิ้มนะฮะ ไม่รู้ว่าจะผิดตำรา นายพรานหรือเปล่าไม่รู้เลยฮะ สวยนะครับเพื่อนๆ ถือว่า รังสวยนะครับผม เดินมาถือว่าไม่ผิดหวังนะครับมันเคยอยู่ทุกปีนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะตรงไหนที่ผึ้งมิ้มเคยอยู่นะครับผมเพื่อนๆ เดินไปดูเลยนะครับแต่ละปีเนี่ยจะพลาดน้อยนะครับผม สวยงามนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับผม นู่นนะฮะ สวยนะครับ ผมหุบขากล้องแป๊บหนึ่งนะแต่เพื่อนจะได้ดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สวยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องตัดแล้วนะครับเพื่อนๆ ขอออกเลยนะครับ นี่นะ เด็กๆหนูๆหรือว่า น้องๆที่ไม่ชำนาญการนะครับผม ก็ควรได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่นะครับผมเพราะว่าเป็นสัตว์ของมีพิษนะฮะ อันตรายนะครับผมเดี๋ยวผมต้องตัดก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ผมเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับ ตัวแก่ที่อยู่ในรังนี้นะครับผมนี่นะฮะที่ เวลาเอาไปขายแล้วไปดูแลตัวอ่อนนี่นะครับผมตัวแก่ตรงนี้นะครับผมหมายถึงนะฮะ หมายถึงตัวแก่ที่เพิ่งออกมาจากรวงคือว่าเพิ่งออกมาจากรังนั่นเองนะครับผม ตัวแก่ที่ เอ่อเขาบินหรือว่าเป็นเอ่อ ผึ้งงานนะครับผม ที่สามารถบินได้แล้วอะไรแล้วนี่ผมก็จะเคาะออกให้หมดนะครับผมเนี่ยเคาะออกให้หมดก็จะเหลือนะฮะเหลือตัวที่ตัวแก่ที่ยังบินไม่ได้นะครับผมซึ่งออกมาจากรังใหม่ๆนะครับผมตัวเนี้ยเขาจะไม่ต่อยนะครับผมนะเราจะจับเล่นหรืออะไรยังไงมันก็จะไม่ต่อยนะครับผมแล้วก็เราปล่อยไว้ให้มันไต่เนี่ย น้ำหวานมันก็จะไม่ดูดกินนะครับผมนะฮะแล้วก็ คุณสมบัติ ทำไมถึงให้ตัวแก่มันเดินไต่เนี่ยครับก็คือ มันจะให้ความอบอุ่นนะครับผมอบอุ่นกับตัวหนอนที่อยู่ในรังนะครับผมการกระพือปีกของเขาเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวอ่อนเนี่ยมีความรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นทำให้ตัวหนอนเนี่ย ยืดอายุ อยู่ได้นานมากขึ้นแทนที่จะตายภายในสามชั่วโมงนี้ก็อยู่เป็นแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมเรียบร้อยฮะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับผม